ไปต่อที่งานของสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬานะครับมีการส่งมอบสนามกีฬาอเนกประสงค์ที่จังหวัดภูเก็ตด้วย
ครับผม ยังไงฮะ
นะครับก็ทางสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับจัดงานคาราวานคนกีฬา 2567 นะครับร่วมกับมูลนิธิยอโย่งเอกชัยนพจินดา
อืม
บริษัทแกรนด์สปอร์ตกรุ๊ปจำกัดและก็ศิษย์เก่าโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยรุ่นชงโคฟ้าใส
โอ้โห
ก็ทำพิธีส่งมอบแล้วก็เปิดสนามกีฬาอเนกประสงค์นะครับแล้วก็มีการมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนวัดเมืองใหม่ที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
โดยงานนี้นะครับได้รับเกียรติจากพระครูภัทราภรณ์ครับซึ่งท่านเป็นเจ้าวาดวัดเมืองใหม่ในฐานะที่สนับสนุนและให้ความอนุเคราะห์นะครับสถานที่สร้างลานกีฬาอเนกประสงค์และก็ทางบิ๊กเหม็นฮะคุณไพฑูรย์ชุติมากรกุลนายกสมาคมกีฬานักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทยและก็ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
ครับ
มางานนี้ด้วย
โอ้มางานนี้ด้วยมามอบด้วยตัวเอง
โอ้โห เมื่อก่อนเรียกพี่เหม็นนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่กล้าเรียกแล้ว
ต้องเรียกท่าน
ต้องเรียกบิ๊กเหม็น
<laughs> บิ๊กเหม็นนะ
อ่ะไปฟังพี่เหม็นหน่อยฮะ
ครับ
ครั้งนี้นะครับสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทยซึ่งนำคณะสื่อมวลชนสายกีฬานะครับครบทุกสื่อแล้วก็ มามอบลานกีฬา ให้กับโรงเรียน วัดเมืองใหม่ตำบลเทพสตรีจังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นกิจกรรมเป็นคาราวานคนกีฬาของชาวเราคนนักข่าวช่างภาพกีฬาเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับปีนี้ก็มาสร้างลานกีฬาให้มูลค่า 500,000 บาทแล้วก็ทางมูลนิธิเอกชัยนพจินดายอโย่งรวมทั้ง แกนสปอร์ตได้มามอบอุปกรณ์กีฬาทั้งหมดวอลเลย์บอลเปตองบาสตะกร้อให้ทั้งหมดลานกีฬาซึ่งก็มอบไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็บรรดาเด็กๆแล้วก็จัดฟุตบอลสี่เส้าชิงรางวัลถ้วยรางวัลถ้วยเกียรติยศรวมทั้ง เสื้อพร้อมลายเซ็นของเมสซี่เจนะครับจ่าทิพย์สองกสินตังสารัตอยู่เย็นแล้วก็ ตองกวินธรรมสัจจานันท์ซึ่งเด็กๆก็ happy ทั้ง4โรงเรียนนะครับโรงเรียนในอำเภอถลางก็ happy กันทั่วหน้านะครับ
พี่เหม็นเล่าให้ฟังหมดเลยมีการแข่งขันฟุตบอลด้วยมีของที่ระลึกจากบรรดานักฟุตบอลที่เป็นไอดอลของน้องๆแหละ นะฮะเนี่ยก็เล่นฟุตซอลกัน
ครับ
นะคุณท็อปนะ
ใช่
เด็กรุ่นนี้นี่คุณกับผมนี่สอนได้นะ
มี เนาะได้อยู่เราจบหลักสูตรมาทางนี้เลย
เพราะ เรา จบหลักสูตรด้านนี้โดยตรง
นะครับแต่โตกันนี้เราสอนไม่ได้แล้วตอนนี้น้องสอนเราแล้ว
ไม่ได้
<laughs> ก็นี่เป็นงานที่สมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาเนี่ยส่งมอบสนามกีฬาอเนกประสงค์ให้เป็นแห่งที่16กันนะครับ
โอ้เยอะนะ
เยอะแล้วนะ
เนี่ยครับดูครับก็เป็นเรื่องของ
นี่อนาคตของชาติจริงๆนะ
ความ อนาคตของชาติและก็ทางด้านของสมาคมนักข่าวแล้วก็ช่างภาพกีฬานี่ก็ทำมาโดยต่อเนื่อง
ครับ
ดีครับผม
นี่ไปมอบที่ภูเก็ตนะครับ
ครับ